ทำความสะอาดจักระของคุณ จักระมาจากคำภาษาสันสกฤตที่แปลว่า วงล้อหรือแผ่นดิส ซึ่งหมายถึงทรงกลมที่หมู่มวลของพลังงานชีวภาพที่แผ่ออกมาจากกระดูกสันหลังจากปมประสาทหลัก จักระคือศูนย์กลางพลังงานที่เข้มข้นของร่างกายที่จัดแนวกระดูกสันหลังโดยเริ่มจากฐานของกระดูกสันหลังไปจนถึงกระหม่อมจักระถือเป็นจุดหรือจุดเชื่อมต่อของพลังงานชีวกายภาพหรือปราณในร่างกายมนุษย์ แม้ว่าจะมีจักระขนาดเล็กหรือศูนย์พลังงานหลายร้อยแห่งในร่างกายแต่ก็มีจักระหลัก7แห่งที่เกี่ยวข้องกับพื้นที่เฉพาะของร่างกายและอารมณ์ จักระราก จักระศักดิ์สิทธิ์ จักระสุริยะ จักระหัวใจ จักระคอ จักระตาที่3และจักรมงกุฎ จักระแต่ละอันมีความถี่การสั่นสะเทือนสีและองค์ประกอบของตัวเองและควบคุมการทำงานเฉพาะในร่างกาย จักระสามารถใช้เป็นเครื่องมือในการปลดปล่อยอารมณ์และเข้าถึงจิตไร้สำนึกของเรายิ่งคุณทำงานร่วมกับพวกเขามากเท่าไหร่คุณก็จะยิ่งเข้าใจวิธีการทำงานและวิธีการใช้พวกเขาเพื่อประโยชน์ของคุณเป็นช่องทางให้พลังงานชีวิตไหลเข้าและออกจากออร่าของเราจุดประสงค์ของพวกเขาคือเพื่อเพิ่มพลังให้กับร่างกายและส่งเสริมการเติบโตของจิตสำนึกของเรา จักระที่ถูกปิดกั้นสามารถนำไปสู่ความเจ็บป่วยได้ดังนั้นจึงเป็นเรื่องสำคัญที่จะต้องเข้าใจว่าเราจะทำอย่างไรเพื่อให้พลังงานนี้ไหลเวียนได้อย่างอิสระและรักษาจักระให้สมดุลเพื่อไม่ให้รบกวนส่วนใดส่วนหนึ่งของชีวิตคุณ การชำระล้างจักระเป็นวิธีการขจัดสิ่งอุดตันที่ขัดขวางการไหลเวียนของพลังงานตามธรรมชาติทำให้คุณกลับสู่สภาวะสมดุลและสุขภาพแข็งแรง หลังจากเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานหรือช่วงเวลาแห่งอารมณ์ในชีวิตมาทั้งวันสิ่งสำคัญคือต้องใช้เวลาให้กับตัวเองและจักระของคุณ การเรียนรู้วิธีปรับสมดุลจักระด้วยเทคนิคง่ายๆเช่นการทำสมาธิและการหายใจอย่างมีสติจะช่วยให้คุณมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นทั้งทางร่างกายอารมณ์และจิตวิญญาณ การล้างจักระเป็นวิธีที่ยอดเยี่ยมในการฟื้นฟูร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณของคุณ คุณสามารถทำแบบฝึกหัดเหล่านี้ได้ตลอดเวลาทั้งกลางวันและกลางคืนแต่ไม่ควรทำก่อนนอนวิธีที่ดีที่สุดคือทำเมื่อคุณตื่นตัวและมีสมาธิกับกระบวนการ มีหลายวิธีในการทำความสะอาดจักระการทำสมาธิเป็นวิธีที่ดีในการทำความสะอาดจักระและเป็นวิธีที่ทรงพลังที่สุดการออกกำลังกายแบบต่างๆที่สามารถใช้ทำความสะอาดจักระได้ได้แก่โยคะศิลปะการต่อสู้ไทชีและชี่กง การทำสมาธิทำความสะอาดจักระการทำสมาธิเพื่อชำระล้างจักระเป็นวิธีที่ง่ายในการรักษาจักระทั้ง7ของคุณให้สมดุลสามารถทำได้ในท่าที่สบายและสั้นหรือยาวตามที่คุณต้องการ คุณสามารถทำได้โดยลืมตาหรือหลับตาแต่ฉันชอบหลับตามากกว่า ขั้นตอนแรกคือการหายใจเข้ากลั้นหายใจสัก 2-3 วินาทีก่อนที่จะหายใจออกช้าๆฉันชอบที่จะกลั้นหายใจตามจำนวนวินาทีที่สอดคล้องกับจักระที่ฉันกำลังทำอยู่ตัวอย่างเช่นเมื่อฉันทำงานกับจักระรากของฉันฉันจะกลั้นหายใจ1วินาทีเมื่อฉันไปถึงจักระมงกุฎของฉันฉันจะกดค้างไว้7วินาที ขั้นตอนต่อไปคือการมองเห็นแสงสีขาวที่ไหลเข้าสู่จักระที่คุณกำลังทำงานผ่านการหายใจเข้าและควันดำที่ไหลออกจากจักระผ่านการหายใจออก คุณยังสามารถหายใจเข้าและออกด้วยสีที่สอดคล้องกันของแต่ละจักระ หัตถโยคะ หัตถโยคะประกอบด้วยอิริยาบถหรืออาสนะต่างๆที่มุ่งเป้าหมายไปที่ส่วนต่างๆของร่างกายคุณอาสนะมุ่งเน้นไปที่การเปิดส่วนของร่างกายที่ถูกบล็อกหรือปิดลงการฝึกหายใจที่เรียกว่าปราณยามะยังช่วยกำจัดการอุดตันของพลังงานในร่างกายของคุณ ไทเก๊กไทชีเป็นการออกกำลังกายจากประเทศจีนที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหวช้าๆและการหายใจลึกๆแบบฝึกหัดนี้ช่วยให้คุณจดจ่อกับลมหายใจและการเคลื่อนไหวซึ่งจะช่วยขจัดบล็อกพลังงานเชิงลบในร่างกายของคุณและช่วยให้พลังชีพลังงานไหลเวียนได้อย่างอิสระทั่วร่างกาย ศิลปะการต่อสู้ศิลปะการต่อสู้ช่วยให้คุณเคลื่อนพลังชีของคุณผ่านการเคลื่อนไหวต่างๆที่ทำให้คุณฟิตสงบสุขกับตัวเองและเชื่อมโยงกับตัวตนภายในของคุณ ชี่กง ชี่กงเป็นวิธีการรักษาแบบจีนที่ใช้เทคนิคการหายใจแบบควบคุมร่วมกับการเคลื่อนไหวเช่นศิลปะการต่อสู้และการฝึกสมาธิอื่นๆเพื่อรักษาและชำระร่างกายของคุณทั้งทางจิตวิญญาณและทางร่างกายโดยนำความตระหนักรู้มาสู่พลังชี่และควบคุมการไหลของพลังในการเคลื่อนไหวที่ช้ามากมันเกี่ยวกับการชะลอตัวลงและถูกยึดไว้อย่างเต็มที่ในช่วงเวลาปัจจุบันในขณะที่เคลื่อนพลังงานที่ผ่านร่างกายผ่านลมหายใจอย่างมีสติ ลองใช้วิธีทำความสะอาดจักระที่ทำได้ง่ายเหล่านี้ด้วยความช่วยเหลือจากครูคุณจะรู้สึกเบาและสดชื่นขึ้นมากหลังจากนั้นและงานทางโลกที่รอคุณอยู่จะดูน่ากลัวน้อยลงเล็กน้อย นอกจากนี้โปรดจำไว้ว่าแม้ว่าคุณจะสามารถปฏิบัติเหล่านี้ที่บ้านได้แต่คุณอาจพบสภาพแวดล้อมที่ผ่อนคลายมากขึ้นและประสบการณ์ที่มีพลังมากขึ้นหากคุณลองทำในธรรมชาติริมแม่น้ำบนชายหาดหรือใต้ต้นไม้ เรารักคุณอย่างสุดซึ้งเราอยู่ที่นี่กับคุณ เราคือครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณ อาโฮ ออโรราเร เอกอัครราชทูตสหพันธ์กาแล็กติก แปลโดยบูสเด